สวัสดีค่ะเจลินจาก Joy Balloon นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีประกอบเสา 19 ก้านกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ เย้ นี่คืออุปกรณ์ในชุดนะคะนี่ก็จะเป็นถัง เราก็จะเปิดฝาออกมาแล้วก็เทน้ำได้นะคะ แล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิม แล้วนี่ก็คือเสาเอาไว้ต่อกันนะคะ นี่ค่ะ เรามาเริ่มแกะห่ออุปกรณ์กันเลยนะคะ เรามาเริ่มกัน
เราจะมี ข้อต่อใสๆแบบนี้อันใหญ่ๆ3อันนะคะ แล้วก็จะเป็น ก้าน มี มัดเอาไว้3กองนะคะ3กองด้วยกัน2อันนี้นะคะจะเป็นชั้นล่างกับชั้นกลาง ส่วนอันนี้นะคะจะมีก้านที่ใหญ่ขึ้น จะเป็นชั้นบนสุด อันนี้เราเอาไว้ต่อทีหลังนะคะ แล้วก็จะมีข้อต่อแบบนี้3ชิ้นค่ะ แล้วก็ ข้อต่อของก้าน แล้วก็จุกลูกโป่ง3ห่อนะคะ2ห่อนี้จะเหมือนกัน มี ห่อไหน จะมีห่อนี้นะคะ ที่จะสามารถใส่จุกลูกโป่งฟอยล์ได้ ให้เอาไว้ชั้นบนสุดนะคะ เจลิน ประกอบเลย ประกอบเสาอันนี้ก่อน
โอเค
ใส่นี้ลงไป เสร็จแล้วตั้งขึ้น แล้วก็ใส่เสาอีก ข้อต่อ เราได้แกะห่ออุปกรณ์ออกมาแล้วนะคะ อันนี้ใน1เซตนะคะ จะสังเกตว่า มีก้านแบบสั้น3อัน ให้เราใช้ข้อต่อนะคะ ใส่ไปที่ก้านสั้น3อันค่ะ น้องใส่ค่ะ เสร็จแล้วเอาข้อต่อยาวค่ะ มาใส่ เราก็จะได้ ก้านเสา 6 ก้านนะคะเวลาใส่กับข้อต่อตรงนี้ให้เราใส่สับหว่างกันนะคะ สูง ยาวแล้วก็สั้น ยาว สั้น สลับกันนะคะ นี่คือชั้นที่1เสร็จแล้วค่ะ ชั้นที่2ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะเราเอาก้านอีกเซตหนึ่งมาต่อเหมือนเดิมเลยค่ะกับชั้นที่2ชั้นที่2ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ สับหว่างสั้นกับยาว เสร็จแล้วค่ะเราไปชั้นที่3กันเลย ส่วนชั้นที่3นะคะจะพิเศษนิดนึงเนื่องจากชั้นที่3เนี่ยจะมีก้านใหญ่มาด้วยนะคะก้านนี้สำหรับใส่ลูกโป่งฟอยล์ก็ได้หรือลูกโป่งยางก็ได้เพราะว่าจะต้องใช้จุกอันนี้นะคะสำหรับด้านบนใส่ตรงกลาง นะคะแล้วก็เป็นข้อต่อใหญ่ อันนี้จะอยู่บนสุดเลยค่ะ
ตรงนี้ก็จะ ไปไว้ตรงกลางนะคะ เสียบ ให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็ ทำเป็นสับหว่างกันนะคะ
เราประกอบเสาลูกโป่งเสร็จแล้วนะคะอันนี้ทำตัวอย่างไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีนะคะสูบลูกโป่งยังไง นี่เรามีที่สูบลูกโป่งนะคะแล้วก็อันนี้เป็นลูกโป่งมุก นะคะเราจับแน่นๆแล้วก็สูบเข้าไป เสร็จแล้วนี่ ลูกโป่งมุกขนาด12นิ้วนะคะก็คือเราจะสูบให้มันเป็นรูปหยดน้ำแบบนี้เราจะไม่สูบใหญ่เกินไปเพราะว่ามันจะแตกง่ายนะคะ จับตัวลูกโป่งแน่นๆนะคะยืดปลายลูกโป่งออกมา แล้วก็มัดได้เลย เสร็จแล้ว เราเอาจุกลูกโป่งนะคะ มาใส่ลูกโป่งโดยการ เอาตัวตรงที่มัดไว้ด้านล่างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับปลายอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่แบบนี้ ดูด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเสียบเข้าไปที่เสาได้เลย เรามาเริ่มสูบลูกโป่งฟอยล์นะคะใส่ที่สูบดันเข้าไปอย่างนี้นี่ดันเข้าไปได้แล้วแล้วก็ สูบได้เลย เมื่อยนิดนึงนะคะ ถ้าใครมีเครื่องสูบไฟฟ้าก็ใช้สูบไฟฟ้าได้นะคะ เอาแค่สูบแค่พอแน่นนะคะ อย่าตึงมากไม่อย่างนั้นมันอาจจะแตก ลูกโป่งฟอยล์นะคะ เราจะใช้จุกแบบนี้ค่ะ โดยการนำลูกโป่งฟอยล์หัวใจมาหมุนปลายแบบนี้ ใส่เข้าไปตรงกลางของจุกเลยค่ะ ใส่เข้าไปดันเข้าไปจนสุดนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะมีเป็นเหมือนแบบช่องออกมานิดนึง ดันออกมานะคะ แล้วก็ม้วนลูกโป่งไว้กับขอเกี่ยวตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็เอาไปใส่ที่เสาด้านบนได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีประกอบเสา 11 ก้านค่ะ สูงมากๆ ไหนเจลินยืนคู่สิคะ สูงไหม สูงอลังมากเลย <laughs>